ตำรวจสภ.บางพลีคุมตัวนายณัฐชัยอาจสามารถผู้ต้องหาก่อเหตุใช้มีดแทงหญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปีเสียชีวิตมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยตำรวจรีบคุมตัวขึ้นชั้นบนทันทีเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพในห้องผู้เสียชีวิตที่ชั้นเจ็ด ผู้ต้องหายกมือไหว้ขอขมาผู้เสียชีวิตจากนั้นคุมตัวไปทำแผนที่ห้องร้างชั้นห้าบันไดหนีไฟและห้องของผู้ต้องหาที่ชั้นสามหลังทำแผนเสร็จสิ้นตำรวจได้คุมตัวกลับลงมาซึ่งผู้ต้องหาไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนแต่ยกมือไหว้ขอโทษก่อนจะถูกพาตัวขึ้นรถไปท่ามกลางเสียงตะโกนด่าของผู้พักอาศัยในคอนโดมิเนียมและพยายามจะเข้าไปรุมประชาทัณฑ์ จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาได้นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ชั้นเจ็ด เห็นผู้เสียชีวิตออกมารับอาหารที่สั่งไว้ด้านล่างแต่ไม่ได้ล็อกประตูห้องจึงแอบเข้าไปหวังจะขโมยทรัพย์สินเมื่อผู้เสียชีวิตกลับมานายณัฐชัยเข้าไปซ่อนตัวในห้องน้ำรอจนเวลาผ่านไปจึงออกมาจากที่ซ่อนพบผู้เสียชีวิตนั่งอยู่และได้ร้องเรียกให้คนช่วยจนเกิดการต่อสู้กันนายณัฐชัยจึงใช้มีดแทงไปที่ขาก่อนจะวิ่งหลบหนีออกมาจากนั้นผู้เสียชีวิตออกจากห้องเพื่อขอความช่วยเหลือและเสียชีวิตที่หน้าลิฟต์ชั้นเจ็ดส่วนผู้ต้องหาวิ่งลงจากชั้นเจ็ดเข้าไปเปลี่ยนเสื้อที่ห้องร้างชั้นห้าและกลับเข้าไปที่ห้องของตัวเองที่ชั้นสามเบาะแสสำคัญที่นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาได้จากการปิดล้อมและตรวจค้นทุกห้องในคอนโดมิเนียมจนพบความเชื่อมโยงของหลักฐาน พบคราบเลือดที่ชั้นเจ็ดซึ่งเป็นห้องเกิดเหตุและบันไดหนีไฟ ที่ชั้นห้าเป็นห้องร้างพบเสื้อเปื้อนเลือดและปลอกมีดตกอยู่และที่ชั้นสามในห้องของผู้ต้องหาพบคราบเลือดและพบบาดแผลจากการต่อสู้ที่มือของผู้ต้องหาจึงนำตัวไปสอบสวนจนยอมรับสารภาพ
ตรวจพบว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่สามชั้นนะครับก็คือชั้นเจ็ดที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มีชั้นห้านะครับแล้วก็มีที่ชั้นสามนะครับเราก็เลย ตีวงแคบมาว่าคนร้ายน่าจะเกี่ยวพันอยู่สามชั้นนะครับ ชั้น ชั้นเจ็ดชั้นห้าและชั้นสามนะครับเราก็ได้ ทำการสืบสวนนะครับรวมทั้ง มีพยานนะครับสุภาพสตรีที่เห็นคนร้ายในวันเกิดเหตุนะครับเห็นคนร้ายในขณะหลบหนีนะครับแต่ว่าห้องห้องที่ผู้ต้องหาพักอยู่เนี่ย เรา ห้องที่ผู้ต้องหาพักเนี่ยเราเอาเจ้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจใช้เครื่องมือที่ไปตรวจหาคราบเลือดในกรณีที่ล้างไปแล้วนะครับใช้เครื่องมือพิเศษไปก็ก็ปรากฏคราบเลือดอยู่ในห้องผู้ต้องหานะครับเราก็เลย นำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนแล้วก็ตรวจร่างกายก็มีร่องรอยการต่อสู้มีร่องรอยถูกทำร้ายจากผู้เสียหายนะครับ
ขณะที่ผู้พักอาศัยในคอนโดมิเนียมแม้จะรู้สึกดีใจที่ตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุได้แต่ส่วนใหญ่ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะที่ผ่านมามักมีการก่อเหตุพยายามงัดห้องบ่อยครั้งหลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้บางคนตัดสินใจย้ายออกไปหาที่พักใหม่
อ๋อหนูย้ายออกมาแล้วค่ะหนูย้ายเมื่อวานแล้วค่ะ
อื ม
ที่ให้ข่าวไปแล้วจ้ะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะจับตัวได้คนในนี้เป็นยังไงระแวงกันไหม
เขากลัวค่ะคือไม่ได้นอนกันเลยทั้งคืนทั้งวัน
ครับ
ใช่
อ๋อ
ตำรวจก็ดีมากเลยนะคะที่จับได้เก่ง
เรามองเหตุการณ์นี้ยังไงบ้างคะพี่กับการ
กลัวค่ะพี่เพราะทุกคนในนี้ก็กลัวกันหมดแล้วคือที่ตะโกนไปเมื่อกี้คือความแค้น แล้วคือตอนที่น้องเขาลงมาศพเขานั่งอยู่หน้าลิฟต์อะหลายชั่วโมง
อืม อืม
แล้วศพเขาลงมาหนูก็พูดกับเขาว่าขอให้โดนจิตโดนใจเจอมันด้วยนะก็เจอไว
ตำรวจยังระบุด้วยว่าผู้ก่อเหตุอ้างก่อเหตุเพราะประสงค์ต่อทรัพย์แต่จะต้องสอบสวนเพิ่มเติมว่ามีเรื่องเพศเกี่ยวข้องหรือไม่ส่วนมีดที่ใช้ในการก่อเหตุผู้ต้องหารับว่าเป็นคนชอบพกมีดติดตัวตลอดเวลา
จากการซักถามในในคอนโดเนี่ยก็
รวมทั้งพกไปในวันเกิดเหตุด้วย
ก็มีหลายๆห้องที่โดนเนี่ยคนพยายามจะ
ตำรวจได้แจ้งสองข้อหากับนายณัฐชัยในความผิดฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธและทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย นิติเทพกิ่งชา สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน